ต่อไปเราไปดูวิธีการทำนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กระผมนาย Muhamhafisu Potae รหัสนักศึกษา สี่ศูนย์หก สองศูนย์เจ็ด ศูนย์สองสี่ สาขารัฐประศาสนศาสตร์นะครับ
ครับผมนายอิรฟานสามารถครับ รหัสนักศึกษา สี่ศูนย์หกสองศูนย์เจ็ดศูนย์สองห้า นะครับ สาขารัฐประศาสนศาสตร์นะครับ
ครับกลุ่มกับผมก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการทำอาหารข้าวยำเพื่อสุขภาพนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักประโยชน์ของข้าวยำว่าประโยชน์ของเขามีอะไรบ้าง แล้วก็มีสรรพคุณอะไรบ้างต่อร่างกายของเราครับ
เอาละครับ ส่วนประโยชน์ของการรับประทานอาหารข้าวยำนะครับ อาหารข้าวยำเป็นอาหารบำรุงธาตุอร่อยครบเครื่องด้วยส่วนผสมของน้ำบูดูที่มีความเข้มข้น รสชาติกลมกล่อม แถมยังมีส่วนช่วยในร่างกายต้านมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อีกนะครับ
ครับข้าวยำนะครับเป็นอาหารที่ครบหลักห้าหมู่ ซึ่ง สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นคือนิยมกิน คือนรา ปัตตานี แล้วก็ ยะลา ซึ่งทั้งสามจังหวัดนี้ เป็นที่นิยมในการรับประทานอาหารข้าวยำครับ ครับ ก่อนอื่น เรามารู้จักวัตถุดิบของ การทำข้าวยำก่อนนะครับ คือหนึ่ง ก็คืออันนี้ก็คือปลาคั่ว ซึ่งถ้าหากพวกเราหรือทางบ้านที่จะทำก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งถ้าหากเราซื้อก็คือจะใช้ได้หลายอาทิตย์ ถ้าหากเราทำก็คือใช้ได้ประมาณ สองถึงสาม วัน แล้วก็ มะพร้าวคั่ว มะพร้าวคั่วก็คือเราสามารถทำได้เหมือนกันครับ แล้วก็ใช้ใช้ได้หลายอาทิตย์เหมือนกันครับ ต่อไปนะครับคือ ข้าวนั่นคือเป็นข้าวที่ ผสมกับดอกอัญชัน ก็จะกลายเป็นสีนี้นะครับ คือสี น้ำเงินปนขาวนิดนึงครับ ต่อไปนะครับคือ วัตถุดิบต่างๆที่เราใส่ในถุงก็เลยใส่ในนี้ครับว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างครับ ก็คืออย่างแรกก็คือไข่ต้ม สองก็คือผักผลไม้ต่างๆ เอ้ยก็ แล้วก็ปลาป่น แล้วก็ มะพร้าวป่น แล้วก็ อย่าลืมก็คือสุดท้ายคือน้ำบูดูนะครับ คือ
เป็นบุรุษที่อร่อย
เป็นบูเป็นบูดูที่
ซื้อจากร้าน
เป็นบูดูที่ซื้อจากร้านสะดวกซื้อต่าง ทั่ว
เอาละครับ ต่อไปก็ถึงเวลาที่เราจะรับประทานอาหารแล้วนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ อย่างแรก อย่างแรกครับ ก็
ใส่ข้าวก่อนนะครับ
นะครับ ตักข้าว
ใส่ก็คือสำหรับที่เราพอกินนะครับ เราจะกินแค่ไหนประมาณไหนครับ ครับ คือเป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ทุกคนก็ทำได้นะครับ ซึ่งก็จะออกเป็นหน้าตาเกี่ยวกับแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะเชิญเพื่อนของเรานะครับ มาชิมอาหารที่เราทำวันนี้นะครับ ว่าอร่อยจริงๆไหมครับ
มันต้องอร่อย
ขอเชิญกิติภูลครับ ต้องชิมก่อนเออ
นะครับ
ไม่ทราบว่า อร่อยไหมครับ
ข้าวเกรียบอร่อยนะข้าวเกรียบกินกับข้าวเกรียบโอ้โหยอดเลย
อร่อยจริงๆครับอร่อยจริงๆครับจานนี้ อือหือ
มันมีไข่ด้วยโอ้โห
รับประกันอีกเสียงครับว่าอร่อยจริงๆครับ
ครับ สุดท้ายนี้กลุ่มของผมก็จบการนำเสนอ โปรเจกต์ในหัวข้อเรื่องการทำข้าวยำเพื่อสุขภาพในรายวิชา อยู่ดีกินดีมีสุขวันจันทร์เช้านะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ